เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมน็อต NTN จะเกิดอะไรขึ้นถ้าถูกผีนักเรียนจับตัวไปทำข้อสอบในโรงเรียนร้างผีสิง วันนี้แอนเดียสกับเพื่อนสนิทตั้งใจเดินทางมาที่โรงเรียนร้างผีสิงแห่งนี้ ก็เพื่อหาเบาะแสข่าวลือที่ว่าผีนักเรียนจับคนมาเป็นตัวตายตัวแทน ให้มานั่งทำข้อสอบแทน เพื่อให้วิญญาณตัวเองเป็นอิสระแอนเดียสและเพื่อนสนิทพอได้ฟังแบบนั้น พวกเขาเลยจะแอบบุกเข้าไปในโรงเรียนผีสิงแห่งนี้ เพื่อตามหาผีคุณครูกับผีนักเรียนที่สิงอยู่ที่นี่กัน แต่พอก้าวเข้ามาข้างในโรงเรียนผีสิง สิ่งแรกที่พวกเขาเจอคือคนโดนลากออกไป พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งตามไปดู ซึ่งพอวิ่งไปถึงจุดที่คนนั้นโดนลากหายไป พวกเขาก็เจอคราบเลือดเปื้อนอยู่ที่พื้น และพอทั้งหมดลองวิ่งตามคราบเลือดไป ก็เจอเด็กนักเรียนผู้ชายยืนจ้องพวกเขาอยู่ แต่สภาพเสื้อผ้าของเด็กนักเรียนผู้ชายคนนั้น มีแต่คราบเลือดสีแดงเปื้อนเต็มเสื้อนักเรียนสีขาว พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็พยายามชวนคุย พร้อมกับถามว่าเขาโอเคไหม แต่นักเรียนคนนั้นก็ไม่ตอบอะไรกลับมา ทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นเลยจะลองเดินเข้าไปหานักเรียนคนนั้นใกล้ๆ แต่พอนักเรียนคนนั้นเห็นว่าพวกเขากำลังจะเดินเข้ามาหา เขาก็รีบเดินหนีไป พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็พยายามตะโกนบอกให้หยุด พร้อมกับรีบวิ่งตาม แต่ก็ไม่ทัน ซึ่งจังหวะนั้นแอนเดียสก็บังเอิญวิ่งไปเจอภารโรงพอดี เขาเลยรีบถามภารโรงว่า เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บเดินผ่านมาแถวนี้ไหม เพราะเสื้อเด็กผู้ชายคนนั้นเต็มไปด้วยคราบเลือดภารโรงก็ตอบว่าเขาไม่เห็น พร้อมกับบอกแอนเดียสว่าเขาต้องรีบไปทำความสะอาดในห้องเรียน แต่แอนเดียสก็ไม่ฟัง พยายามพูดให้ภารโรงช่วยตามหาเด็กคนนั้น ซึ่งเด็กคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นเป็นช่วงๆ ให้พวกเขาได้เห็น ซึ่งมันแปลกมากที่พวกเขาสามคนเห็นเด็กผู้ชายคนนั้น แต่ภารโรงเขายังดูไม่เชื่อ กับเรื่องเด็กผู้ชายคนนั้นที่พวกเขาบอก และดูเหมือนภารโรงจะคิดว่าพวกเขาตาฝาด เพราะตอนนี้ในโรงเรียนไม่มีใครอยู่เลย แถมประตูห้องเรียนทุกห้องก็ถูกล็อก พวกเขาพอได้ฟังแบบนั้นก็ไม่เชื่อ แถมยังสั่งให้ภารโรงเปิดประตูห้องเรียน ให้พวกเขาเข้าไปดูเพื่อความแน่ใจอีกด้วย ซึ่งพอเปิดประตูเข้าไปในห้องเรียนก็ไม่เจอใครอยู่ข้างในนั้นเลยภารโรงพอเห็นแบบนั้นเลยเริ่มเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีก่อน คือมีอุบัติเหตุหลังคาโรงเรียนถล่มทับห้องเรียนของเด็กนักเรียนที่ตอนนั้นกำลังนั่งทำข้อสอบกันอยู่ ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้มีเด็กนักเรียนเสียชีวิตคาที่ ห้า คน และใครที่เข้ามาโรงเรียนผีสิงแห่งนี้ ก็มักจะเจอผีนักเรียนโผล่มาหลอก ทั้งหมดพอได้ฟังเรื่องที่ภารโรงเล่าก็ช็อก เพราะไม่คิดว่าพวกเขาจะโดนผีหลอกตอนกลางวันแสกๆ และพอพูดจบภารโรงก็แนะนำให้พวกเขารีบออกไปจากที่นี่ ซึ่งพวกเขาก็วางแผนแกล้งหลอกภารโรงว่าจะกลับออกไปจริงๆ แต่แล้วพวกเขาก็วนกลับมาหาผีเด็กนักเรียนที่พวกเขาเห็นต่อ และระหว่างทางพวกเขาก็เจอเด็กนักเรียนผู้หญิงสองคน ยืนจ้องอยู่ ซึ่งพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าเด็กนักเรียนผู้หญิงสองคนนั้น เดินหายเข้าไปในห้องเรียน หนึ่งศูนย์สี่ แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็รีบเดินตรงไปที่ห้องเรียนนั้น แต่ที่หน้าประตูกลับมีคนหน้าเปื้อนเลือด ยืนดักรอพวกเขาอยู่ในห้อง
إلى هذا الفصل حسنا يا شباب، الفصل الدراسي، لا هاتف. أوه أوه لا، هيا هيا.
พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากรีบหันหน้าหนีแต่พอหันหน้ากลับมาดูอีกครั้งคนนั้นก็หายไปแล้วซึ่งมันก็แปลกมากที่ห้องเรียนห้องนี้อยู่ๆก็เปิดประตูออกมาเองทั้งๆที่มันควรจะถูกล็อกไว้พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็รีบเดินเข้าไปสำรวจในห้องเรียนนี้ก็เจอสมุดบันทึกประวัติของเด็กนักเรียนห้าคนที่เสียชีวิตแล้วพอเปิดดูก็เห็นรูปถ่ายเด็กนักเรียนที่เสียชีวิตกับคุณครูที่เสียชีวิตในเหตุการณ์หลังคาถล่มทับเมื่อสามสิบปีก่อนแถมเกรดในประวัติของนักเรียนที่เสียชีวิตทั้งห้าคนยังติดศูนย์อีกด้วยพวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็มั่นใจทันทีว่าที่ผีนักเรียนไม่ไปไหนก็เพราะยังสอบไม่ผ่านแต่พอพวกเขามาย้อนคิดดูผีนักเรียนที่พวกเขาเจอมีแค่สามคนเท่านั้นงั้นแสดงว่าพวกเขาต้องหาอีกสองคนให้เจอและช่วยให้พวกเขาสอบผ่านเพื่อที่จะได้เป็นอิสระแอนเดียสพอได้คิดแบบนั้นเขาเลยจะบังคับโดรนบินสำรวจรอบๆโรงเรียนเพื่อตามหาผีนักเรียนอีกสองคนและให้เพื่อนสนิทอีกคนเดินแยกไปสำรวจที่ชั้นสองและระหว่างที่แอนเดียสบังคับโดรนบินไปตามทางเดินของโรงเรียนเขาก็เจอผีนักเรียนผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ส่วนเพื่อนสนิทอีกคนที่เดินขึ้นไปสำรวจชั้นสองก็เจอผีนักเรียนผู้ชายเดินสวนมาเธอเลยพยายามชวนคุยแล้วก็หลอกถามว่าทำไมเขายังวนเวียนอยู่ที่นี่ผีนักเรียนผู้ชายก็บอกว่าเขาไปไหนไม่ได้ถ้ายังสอบไม่ผ่านเพราะผีคุณครูไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปพร้อมกับพูดขอให้เธอช่วยมานั่งทำข้อสอบแทนซึ่งเพื่อนสนิทก็พยายามถามว่าถ้าเธอทำข้อสอบผ่านเขาจะได้เป็นอิสระใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่เธอเลยตอบตกลงว่าจะช่วยแต่ขอไปตามเพื่อนอีกสองคนมาช่วยด้วยผีนักเรียนผู้ชายพอได้ฟังก็ตอบว่าไม่พร้อมกับผลักเธอเพื่อนสนิทพอโดนแบบนั้นก็ตกใจมากพยายามวิ่งหนีแต่ก็ไม่รอดถูกผีนักเรียนผู้ชายจับไปเป็นตัวตายตัวแทนเพื่อทำข้อสอบส่วนแอนเดียนระหว่างที่บินโดรนตามหาผีเด็กนักเรียนคนอื่นเพิ่มอยู่ๆผีคุณครูก็โผล่มาพร้อมกับเคาะประตูไปตามห้องต่างๆสักพักก็มีผีเด็กนักเรียนโผล่มาแล้วก็เดินตามหลังผีคุณครูตามมาติดๆแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็บินโดรนสะกดรอยตามไปดูก็เห็นว่าผีเด็กนักเรียนเดินต่อแถวตามหลังผีคุณครูไปแถมระหว่างทางผีคุณครูยังหยิบสมุดแบบทดสอบติดมือไปด้วยพวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็มั่นใจทันทีว่าตอนนี้ผู้ผีนักเรียนต้องกำลังเดินไปเตรียมทำข้อสอบแน่ๆจังหวะนั้นเองพวกเขาก็เห็นหนึ่งในเพื่อนสนิทที่ตอนนี้กำลังเดินลงบันไดมาพร้อมกับผีนักเรียนผู้ชายแถมมือยังถูกจับมัดซึ่งทั้งคู่เดินลงมารวมกับกลุ่มผีนักเรียนแถมทั้งหมดจะพากันเดินเข้าไปในห้องเรียนหนึ่งศูนย์สี่แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็สั่งให้เพื่อนสนิทคนเดินแยกไปหาสมุดเฉลยข้อสอบเพื่อจะได้เอาไปช่วยเพื่อนสนิทคนให้สอบผ่านและช่วยให้ผู้ผีนักเรียนเป็นอิสระซึ่งระหว่างทางเพื่อนสนิทก็บังเอิญเดินไปเจอภารโรงยืนอยู่พอดีเขาเลยรีบเดินเข้าไปเพื่อจะถามทางแต่พอภารโรงหันมาที่หน้าของเขาตอนนี้กลับมีคราบเลือดเปื้อนอยู่แถมภารโรงยังพยายามจะจับตัวเพื่อนสนิทไว้ เพื่อนสนิทพอโดนแบบนั้นก็ร้องตะโกนโวยวายรีบวิ่งหนีเข้าไปแอบในโรงยิมแต่ก็แอบไม่มิดถูกผีภารโรงหาเจอเพื่อนสนิทเลยคว้าเน็ตตะข่ายที่ห้อยอยู่แถวนั้นโยนใส่ผีภารโรงจนล้มลงไปนอนกับพื้นส่วนเพื่อนสนิทอีกคนที่ตอนนี้เข้าไปนั่งในห้องสอบร่วมกับผู้ผีนักเรียนแล้วและผีคุณครูกำลังเช็คชื่อนักเรียนอยู่ผีนักเรียนผู้ชายก็หันมาบอกเธอว่าถ้าเธอสอบไม่ผ่านเธอจะถูกขังไว้ในโรงเรียนแห่งนี้เหมือนกับเขาซึ่งพอเธอได้ยินแบบนั้นก็กลัวมากไม่กล้าทำข้อสอบแต่อยู่ๆเธอก็เหมือนโดนสะกดจิตสั่งเธอให้เขียนชื่อลงไปในข้อสอบจนพอเธอเขียนชื่อลงไปในใบกระดาษข้อสอบแล้วอยู่ๆผีคุณครูก็ร้องโวยวายบอกว่ายังมีอีกสองคนที่ต้องจับมันมาทำข้อสอบให้ได้พวกผีนักเรียนพอได้ยินผีคุณครูพูดแบบนั้นก็รีบพากันเดินออกไปตามล่าแอนเดียสกับเพื่อนสนิทคนทันทีส่วนเพื่อนสนิทระหว่างที่กำลังตกใจว่าผีภารโรงที่เขาจับหายไปไหนอยู่ๆแอนเดียสก็โผล่มาตามและรีบบอกให้เดินตามเขากลับไปที่ห้องหนึ่งศูนย์สี่เพื่อไปช่วยเพื่อนสนิทอีกคนซึ่งพอทั้งคู่มาถึงก็เห็นผีคุณครูกับกลุ่มผีนักเรียนเดินวนหาอะไรบางอย่างทั้งคู่เลยรีบแอบเข้าไปในห้องเรียนแถวนั้นซึ่งระหว่างนั้นเพื่อนสนิทก็เดินผ่านมาพอดีแอนเดียสเลยรีบกระชากเพื่อนสนิทให้เข้ามาแอบในห้องเดียวกันแล้วพอเพื่อนสนิทได้สติก็รีบบอกทั้งคู่ทันทีว่าพวกเขาต้องช่วยทำข้อสอบให้ผ่านเพื่อผู้ผีนักเรียนจะได้เป็นอิสระจากผีคุณครูซึ่งทั้งหมดก็วางแผนกันว่าจะให้หนึ่งในเพื่อนสนิทเป็นตัวล่อพวกผีนักเรียนกับผีคุณครูไว้ส่วนพวกเขาที่เหลือจะไปหาเฉลยข้อสอบแต่ระหว่างนั้นก็มีผีนักเรียนผู้ชายวิ่งไล่ตามทั้งคู่มาแอนเดียสเลยเสนอให้ผีนักเรียนผู้ชายลองนั่งทำข้อสอบแล้วพอแอนเดียสแกล้งพูดว่าเขาทำข้อสอบผ่านแล้วอยู่ๆผีนักเรียนผู้ชายก็วิ่งพรวดออกไปจากห้องเรียนแล้วพอทั้งคู่วิ่งตามไปดูก็เห็นคราบเลือดที่เปื้อนหน้าผีนักเรียนผู้ชายก็หายไปพร้อมกับตะโกนบอกทั้งคู่ว่าฉันเป็นอิสระแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็เสนอให้ฉีกข้อสอบทิ้งเพื่อจะได้ปลดปล่อยผีนักเรียนทุกคนพร้อมๆกันเพราะถ้าไม่มีข้อสอบแล้วผีนักเรียนทุกคนก็ไม่ต้องทำข้อสอบอีกซึ่งพอผีคุณครูกับผู้ผีนักเรียนเดินตรงมาหาพวกเขาแอนเดียสก็สั่งให้เพื่อนสนิทฉีกกระดาษข้อสอบทันทีพอผู้ผีนักเรียนเห็นแบบนั้นก็พากันวิ่งหนีกระจายออกไปกันคนละทางส่วนผีคุณครูพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากที่ผีนักเรียนหนีเลยพยายามจะวิ่งไปตามจับผีนักเรียนพวกเขาพอเห็นแบบนั้นเลยใช้จังหวะนี้วิ่งหนีออกมาจากที่นี่ทันที
يا جماعة، أعتقد أن على الأقل أنقذنا الطلاب. إذا من الأفضل أن نخرج من هنا.